ไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ปีที่ ยี่สิบสาม
วันนี้ต้องขอบคุณบริษัทไทยเบฟที่ได้นำความสุขมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม โดยมีการนำผ้าห่มนะครับมามอบให้จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ผืน ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะเนื่องจากว่าวันนี้อุณหภูมิในพื้นที่ก็ลดต่ำลงมีอากาศหนาวเย็นก็จะสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยหนาว ก็ถือว่าเป็นการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้นะครับในการที่จะช่วยในเรื่องการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วยการนำขวดพลาสติกที่ไม่ใช้งานแล้วเนี่ยนะครับมาทำผ้าห่ม
ซึ่งอำเภอโกสุมพิสัยนั้นประสบปัญหาอุทกภัยก่อนหน้านี้ ถือว่าหนักมากที่สุดตั้งแต่เคยมีน้ำท่วมมา และในห้วงนี้นะครับอุณหภูมิก็เริ่มลดลงอากาศก็หนาวบริษัทไทยเบฟเวอเรจเล็งเห็นสำคัญในตรงนี้นะครับได้มามอบผ้าห่มกันหนาวให้กับอำเภอโกสุมพิสัย
ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนที่ได้มอบสิ่งดีๆนะครับเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามครับ
มากกว่าความอบอุ่น คือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน